สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับผมพอๆกับบ่าวนอนนา ชาแนลนะครับเนาะโอ้ยห่างหายไปโดน2มื้อแล้วบ่ได้ลงคลิปนะครับเนาะขาอยาก โปรช่วงนี้โปรกาแฟนะครับเนาะฮอดวันที่23 2แถม1นะครับเฉพาะกาแฟนะครับเฉพาะกาแฟ โกโก้บ่รวมโกโก้เป็นราคาปกตินะครับเนาะ มื้อนี้ก็ภารกิจแต่เช้าก็คือเดี๋ยวต้องย้ายของดีท็อก นะครับเนาะที่เฮามาจัดกล่องสุ่ม แล้วก็ ข้างล่างมันเอาลงบ่ได้ก็เลยเอาลงนี่ก่อนก็สิย้ายกลับไปไว้ห้องเก็บของเฮาเนาะครับเนาะ เช้าๆมื้อนี้ก็ฝน ครึ้มๆครับว่าพายุเข้า นี่เดี๋ยวแพนมาเบิ่งนี่นำพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งอันนี้นำ บรรยากาศรอบๆเนาะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนำรอบๆตอนนี้ก็ช่วงเช้าอยู่นะครับเนาะ ก็ น้องๆหลายผู้หลายคนก็บ่ทันได้ตื่นเนาะครับเนาะเพราะว่ามันก็ เพิ่นซ้อมดึกซ้อมหยังแล้วเฮ็ดชุดเฮ็ดหยังนี่ก็ดึกก็ ตาคนละหน้าที่คนละช่วงเวลากันเนาะครับเนาะซอยๆกันไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งอัปเดตรอบๆเป็นจั่งใดแหน่ ห้องพักเก่าเนาะครับห้องพักเก่า แล้วก็ หม้องครัวเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครัวเก่าห้องพักเก่าก็ เป็น สิเฮ็ดเป็นหม้องห้องครัวเนาะครับห้องครัวแล้วก็ห้องกินข้าวของทีมงาน ได้ยินแต่เสียงไผกกกกว่าหั่น อย่าบอกได้ไงใส่ เอาแต่เช้าแต่ว่า อันนี้ก็สิเชื่อมให้เป็นกรงเนาะครับเนาะ น่าจะไอ้ติดนี่เนาะพี่น้องน่าจะติดเป็นกรงหม้องนี้คิดว่าเนาะแล้วก็ สิเฮ็ดเป็นแยกเป็นครัวฝั่งนี้ก็สิครัวแล้วก็ฝั่งนี้ก็สิเป็นหม้องกินข้าวเนาะครับของทีมงาน เพราะว่าตอนนี้เราก็ชั่วคราวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องชั่วคราวที่เราเฮ็ดหม้องชั่วคราวตอนนี้ก็ ไปได้หลายแล้วครับผมก็บ่หม่อมทีมงานใหญ่ใส่คือเก่า เดี๋ยวสิ อัปเดตให้เบิ่งว่ามีโครงการหยังแหน่รอๆนี่นะครับเนาะ อันนี้ก็สิเดี๋ยวก่อขึ้น แล้วก็ใส่มุ้งลวดเนาะก็เป็นหม้องกินหม้องชั่วคราว ได้ยินเสียงแก๊ดๆไผว่าหั่น ใหญ่ไสบ่ ตื่นเช้าแท้ว่า ไปไหนแล้วไปไสแล้วบัด ตอนนี้ก็ หม้องจอดรถคือว่าแหละพี่น้องก็ต้อง เดี๋ยวนี้จักหน่อยท่าหม้องจอดรถพุ่นให้มันแล้วก่อนเนาะ เพราะว่ามันก็ต้องท่าปีนี้แหละมันจั่งถมมันจั่งสิ ไปได้ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยครับปัญหาหม้องนี้หม้องหนึ่งก็คือ ด้านนี้แหละครับพี่น้องน้ำมันลงเนาะ โถมันเต็มไวพี่น้องนี่ ฝนมันตกมาอย่างนี้เดี๋ยวต้อง ฟ้าวเทพื้นเนาะฟ้าวเทพื้นว่าซั่นบ่ไหวสูบอยู่พอปานนั้นครับ สูบอยู่พอปานนั้น บรรยากาศรอบๆก็ช่วงเช้าอยู่ครับผม ช่วงเช้าอยู่ก็ เพราะว่าอย่างคุกกี้เนี่ยเพิ่นก็เฮ็ด เดึกเนาะครับเนาะก็ต้องเปิดสวยจักหน่อยเพราะว่า ถ้าเป็นช่วงเวลาปกติก็คือต้องขายของเนาะ ต้องขายของ หน้าร้านเฮ็ดกาแฟเนาะครับเนาะ ก็เลยช่วงคุกกี้นี่ก็ต้องมาเฮ็ดยามมื้อคืน ก็เหลือหลายหม้องหลายบ่อนอยู่ครับบ่ทันได้ เฮ็ดเนาะครับบ่ทันได้เฮ็ดก็ หนึ่งก็ท่าสั่งสองก็ สั่งเราก็มีจำกัดเนาะครับเนาะก็บ่ได้หลาย นี่ บรรยากาศนี่ครึ้มพายุเข้าพี่น้องเฮ็ดหยังก็ยากห่าลางเที่ยมันครึ้มมันฝนตก เฮ็ดเกี่ยวกับก่อสร้างคือพี่น้อง FC ก็ห่าลางคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกนั่นล่ะครับก็ คือว่าล่ะครับพี่น้องเฮ็ดก่อสร้างหน้าฝนมันก็ลำบากจักหน่อย ถ่ายให้เบิ่ง เรื่อยๆบรรยากาศเนี่ยคาเฟ่เรายามมื้อเช้า ฝนสิตกพู้นแม่ครัวเฮ็ดให้พู้น โอ้ ไผลักปลาบัดนี้ บ่คือดอกบ่คือดอกหมานบ่อยู่นี่มีฝีมือบ่อยู่นี่ โอ้ย ไปหาหนูปากแดงดีกว่า ปลาปากบ่แดง <laughs> อาตอด นี่จุ่มบักแยงนี่สวบบักแยงนี่ <laughs> มันมีแม่มันอยู่ดิ เช้าๆนะครับเช้าๆตอนนี้ก็ ขอบคุณครับทีมงานแม่ครัวเราตอนนี้นี่ ก็นี่ครับเรามาเฮ็ด เฉพาะกิจอยู่นี่ก่อนครัวนะครับเนาะพอเห็นแล้วข้อยช้ำใจครับพี่น้อง ข้อยเห็นรีสอร์ทข้อยแล้วช้ำใจข้อยก็จักสิว่าจั่งใด นี่ครับพี่น้องก็ ไอ้นี่ครัวครับเพิ่นก็เฮ็ดแนวอยากแนวกิน ส่วนด้านนี้ก็ ที่ว่าติดโซลาร์เซลล์นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งจักหน่อยเป็นจั่งใดแผงโซลาร์เซลล์ อันนี้ก็ติดระบบนะครับติดหม้อแบตติดระบบ จ่ายไฟ แบตเตอรี่นะครับเนาะตอนนี้ นี่ครับ ตอนนี้ช่างพรกับ ทีมงานเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ เดี๋ยวข้อยพาปีนขึ้นไปเบิ่ง ข้อยเสี่ยงให้เด้พี่น้อง ข้อยเสี่ยงให้เด้ข้อยพาเจ้าขึ้นไปเบิ่ง นี่พี่น้องเต็มหลังคาเลยครับนี่ แผงโซลาร์เซลล์เรา อันนี้เราสิใช้จ่าย หนึ่งประหยัดเสียครั้งเดียวครับ ใช้ไปได้เรื่อยๆสำหรับ ด้านกับร้านกาแฟนะครับเนาะเพราะว่า ก็คือห่าลางเที่ยเนี่ย ถ้าไฟดับไฟหยังนี่ ลูกค้าก็ได้ท่าเครื่องชงเครื่องหยังเนาะครับมันก็สิลำบาก สมมุติเรามีเครื่องโซลาร์เซลล์ใช้ตลอดก็ ดีไปประหยัดไฟพร้อมเนาะ เนี่ยก็กำลังเฮ็ดอยู่สำหรับทีมงาน ช่างพรครับเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้า ช่างเพิ่น ตื่นแต่เช้าเนาะครับ
โอ้ยบ่ได้แล้วสิเอาให้มันแล้วสองมือนี่
<laughs> ฟ้าวฟ้าวฟ้าว ไอ้
เหลือแต่รายละเอียดแล้ววันนี้รายละเอียดหลายวันนี้
ไอ้เกี่ยวกับระบบเกี่ยววงจรระบาดนี้
แมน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 ตรงนี้วงจรรายละเอียดหลาย
โอเคครับจวดจวด น่ากิน แม่ครัวที่แม่ครัวพี่น้อง นนซี่อ๋อซื้อนนซี่เนาะลืม <laughs> ซักผ้าแต่เช้าแถวว่า ฮะมื้อนี้ซ้อมบ่มื้อนี้ มื้อนี้ก็ซ้อม บ่ได้พักเลยติ มาหากวนแม่ครัวเฮาบัด
มาหาแม่ครัวก็ได้กินข้าวเลยค่ะ เนี่ย
กะเพราครับกะเพรา
ผัดกะเพราหมูค่ะ
กะเพรากะเพรา ทากิน ทากินทากินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยังเลาะยังเลาะ อันนี้หม่องชั่วคราวเด้อครับหม่องชั่วคราวหม่องนี้ก็เฮา
อ๋อ
กำลังก่อสร้างอยู่เรื่องหม่องเฮ็ดเนาะนี่เฮาตอน
ค่ะคั่วชั่วข้าว
นี้ ช่วงนี้มีแต่ช่วงก่อสร้าง ก็อันนี้เฮาชั่วคราวก่อนเนาะครับเนาะเพราะว่าแต่ก็ดีอย่างมันใกล้ทีมงานก็ซ้อมอยู่นี่นะครับเนาะทีมงานก็ซ้อมอยู่อันนี้ฉากครับเพิ่นก็เฮ็ดฉากใหม่ เป็น อันนี้ ฉากนะครับตอนนี้ก็ฉาก ทีมเฮ็ดฉากเพิ่นก็เร่งเฮ็ดฉากให้มันทันวันที่29เปิดวงนี่เนาะครับนี่เนาะก็จังถ้าเบิ่งประกอบเขามันสิเป็นจั่งใดพี่น้องอ่ะให้เบิ่งคร่าวๆเดี๋ยวก็จังถ้าเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดนะครับพอเสร็จแล้ว เดี๋ยวเจอขึ้นไปเบิ่งอันนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวพาเจอขึ้นไปเบิ่ง บ้าน บอสใหญ่เฮา เป็นจั่งใด ช่างเพิ่นมาเฮ็ดฮอดไสแล้วข้อยก็บ่ทันได้เข้าไปจักเที่ย แต่ว่าช่างเพิ่นก็มาเฮ็ดซุมื้ออะช่วงนี้ ได้ยินเสียงมาเฮ็ดซุมื้อครับ โอ้ ก็บ่รู้ว่า เพิ่นน่าจะปูกระเบื้องด้านบนนะครับคิดว่า แม่นบ่ คือได้ยินเสียงว่าปูกระเบื้องด้านบน ส่วนด้านล่างนี่โอ้มันปูแล้วเดะครับห้องนี้ก็ปูแล้วแล้ว นี่ก็ปูแล้ว ปูแล้วแล้ว นี่พี่น้อง ห้องนี้ก็ปูแล้วแล้วเบิ่งด้านบนนี่ครับพี่น้อง เพราะว่าบ่าวนอนนาก็บ่ได้มาโดนละ มาได้มาเพราะว่าช่างก็เฮ็ดซุมื้อเดะครับผม ก็บ่อยากมากวนช่าง คืบหน้าไปได้ หลายบ่ เนาะ อันนี้ตีเส้น อันนี้เราก็ตีเส้นบ่ทันได้เชื่อมอยู่ตัวนี้เอ้ยบ่ทันได้ปูตัวนี้ น่าจะปูมื้อนี้มั้งเพราะว่า เริ่มสิมาวางแปลนตีเส้นเริ่มเอาของขึ้นมาแล้วพี่น้องอ๋อเพิ่นเฮ็ดผนังอยู่ นี่พี่น้อง โอ้ พี่น้อง พุ่น อ๋อเพิ่นเฮ็ดอันนี้อยู่พี่น้องโอ้ งาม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  ขนาดบ่ทันได้อันนี้เด้พี่น้อง นี่ก็สีนี้แล้วนะครับเนาะ เอาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะว่า แต่ละห้องแต่ละบอนไปฮอดไสแล้ว เดี๋ยวบ่าวนอนนาก็สิกลับไปขนไอ้ ของต่อนะครับเนาะขนของใหญ่ของกลับไปอยู่ตารางเพราะว่า เพื่อฝนเพื่ออันนี้มันเปียกโอ้เขาก็เห็นห้องนี้พี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งห้องนี้นะ ห้องนี้ น่าจะเป็นห้องน้ำคือกันพี่น้องคิดว่าแม่นบ่ แม่นพี่น้องห้องน้ำคิดว่า1 2 3น่าจะ3ห้องเนาะ ห้องน้ำห้องข้างเทิง1ห้องเทิง2แล้วก็ข้างล่าง1นะครับโอเค อันนี้ก็เป็นห้องพักห้องโถงห้องหยังอันนี้ก็ปูเข้ามาเรียบร้อยแล้ว โอ้นี่ครับบรรยากาศ อัปเดตให้พี่น้องผมเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่นำอาจสิยากจักหน่อยพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดฮอดไสแล้วนี่ เฮ็ดบันไดลง แต่ก็บ่รู้สั่งมาไปสั่งจั่งใด ถ้าเบิ่งถ้าติดตามครับพี่น้อง ลุ้นเชียร์ ให้กำลังใจบอสไปนำกันครับ นี่เดี๋ยวมาอัปเดตห้อง ให้เบิ่งนำนะครับห้อง บ้าน บอสใหญ่ราคา10 ล้าน ราคา10 ล้าน อันนี้ก็ปูกระเบื้องไงกระเบื้องมันแผ่นใหญ่ครับพี่น้อง มันก็ หนึ่งหนักสองใช้เวลาจักหน่อยค่อยข้ามได้ดีกว่าค่อยข้ามได้อยู่ นี่พี่น้องก็ อันนี้ก็เป็นห้องหยังข่อยก็ยังบ่ฮู้อยู่ว่าเป็นห้องหยังห้องนี้ <laughs> อันนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าเป็นห้องหยัง เดี๋ยวแล้วเสร็จสรรพจั่ง มาอัปเดตรอบหนึ่งครับว่ามันเป็นจั่งใดนี่พี่น้อง บ้านใหญ่อัปเดต ให้เบิ่งนำกัน เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวขอตัวไปเฮ็ดเวียกก่อนนะครับเนาะ ย้ายเดี๋ยวฝนมาอีกก็ยากอีกเพราะว่า เบิ่งทรงมันตั้งมาช่วงบ่ายครับพี่น้องมันก็สิ ลำบากในการขนย้ายขนของ เอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนอยู่ดีสำบายดี มีความสุขร่ำรวยสุผู้สุคนนะครับผม มีหยังก็สิค่อยๆอัปเดตไปให้เบิ่งเรื่อยๆครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ